วันนี้เรามาประกอบสายพานไทมิ่งมิตซู ไทรทันครับ เครื่อง common rail ครับอันนี้ก็เปลี่ยน สายพานตามวงรอบนะครับอันนี้ลูกรอกใหม่ อันนี้ก็ สายพานใหม่นี่ใส่ mark ก็คือ ที่มูเล่ balance ตัวบนฮะ mark จะตำแหน่งนี้ ที่มูเล่เพลาข้อเหวี่ยงก็จะตำแหน่งนี้ แล้วก็ มูเล่ balance ตัวล่างก็จะตรงนี้ ตำแหน่งนี้ แล้วก็จะมีมูเล่ แผ่นประกับมูเล่ตัวนี้ตัวหนึ่ง ใส่เข้าไป ตำแหน่งมันก็จะพอดีแล้วก็จะปลดตัวตั้งสายพานตัวนี้ เพื่อให้สายพานมันตึงตอนนี้สายพานยังหย่อนอยู่ เสร็จแล้วก็ ล็อกตัวตั้งนะครับ แล้วก็น็อตเบอร์12แล้วก็เช็คดูความตึงของสายพานฮะฝั่ง ด้านใต้ ด้านนี้ จะ ให้ตัวได้นิดหน่อย ระยะไม่เกิน 5 มิล ประมาณนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นสายพานเส้นใหญ่สายพานเพลาราวลิ้นครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวตั้งลูกรอกสายพานนะครับตัวนี้ต้อง หล่อลื่นจระบีขัดสนิมเก่าออกไปด้วยหล่อลื่นจระบีใหม่ครับ เดี๋ยวนำไปใส่ก่อน พอเราขัน ตัว ตั้งลูกรอกสายพานไปแล้วเราก็เช็คดูว่าความเคลื่อนไหว ให้เคลื่อนตัวสะดวกสะดวกนะครับ อันนี้ก็ลูกรอกใหม่ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาสายพาน ไทมิ่งหรือสายพานพาราลิ้นใส่คือเส้นใหญ่ตัวนี้ นี่เราเอาสายพานเข้าไปก่อน แล้วเราก็เอาไอ้มูเล่ ขับสายพาน ใส่ตามเข้าไปแล้วก็หมุนเข้าครับ ล็อกหนึ่ง แล้วเราก็ไล่คล้องขึ้นมาเลยจากข้างล่าง เอาละครับ นี้ไอ้ลูกรอกตัวนี้ มันใส่ได้2ทางนะครับ ต้องเอาทางด้านที่เป็นน็อตขันลูกรอกเข้าไปข้างในนะครับ ถึงจะใส่สายพานไทมิ่งได้ครับ งั้นมันจะระยะยกจะไม่พอครับ นี่ครับเดี๋ยวเอาสายพานไทมิ่งใส่ ครับก็อันนี้ก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือตัวตั้งตัวเดียว ถ้าใส่ตัวตั้งสายพานมันก็จะตึง ส่วนตำแหน่งก็ที่เพลาราวลิ้นก็ ด้านบนนะครับ แล้วที่ปั๊ม common rail ปั๊มโซล่า ครับ แล้วก็ที่ข้างล่าง ที่เพลาข้อเหวี่ยงก็จะใช้ตัวเดียวกันกับ ตัว balance นะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะใส่ตัวตั้งที่เห็นน็อตว่างๆอยู่2ตัวครับ ตัวนี้ตัวตั้งสายพาน อันนี้คือตัวดันตั้งสายพานนะครับ เราต้องใช้ ไม่แท่นอัดนะครับ กดที่ ตัวแกนมันนะครับ อัดลงไปแล้วเอาสลักเสียบไว้ ถ้าไม่มีก็เอาโต๊ะปากกาก็ได้ครับ หนีบมันลงไปครับ ค่อยๆหนีบลงไปแล้วก็เสียบสลักไว้แล้วเดี๋ยวเอาไปใส่ครับ ตำแหน่งการใส่ก็ต้องฝั่งคือฝั่งนี้เลย ครับ อันนี้แก้ไขกลับทางแล้วเมื่อกี้ ใส่สลักกลับทาง มันจะอยู่ทางนี้ครับ ตำแหน่งมันจะค้ำกับตัว ตั้งพอดี ตรงนี้ก็ใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็ขันน็อตไล่เข้าไป สองตัว ครับ อันนี้เราก็เช็คน็อตแล้วเรียบร้อย2ตัวครับ ถ้าปอนน็อตก็ไม่เกิน นะครับ15 ถึง 20 นิวตันนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะชัก ไอ้ตัวนี้ออกครับตัว มันจะดึงออกได้เลย ก่อนที่เราจะชักไอ้ตัวสลัก ขาตั้งลูกรอกนะครับ ตัวโช้คดันสายพานเราก็จะกดดูก่อน มันจะตึงนิดๆตึงนิดๆแล้วก็ดูว่า mark มันตรงไหมครับ ตัวบน ตัว ปั๊มนะครับปั๊มโซล่า แล้วก็ที่ด้านล่าง นะครับ ตำแหน่งตรงครับถ้าตรงแล้วเราก็ชักเลย ถอดสลักนิรภัยเลยครับ ถอดออกมาเลย เป็นอันเสร็จพิธีเดี๋ยวเราก็จะ เอามูเล่มาใส่แล้วลองสตาร์ทดู เพื่อเช็คดูว่ามันตรงหรือไม่ แต่ก่อนสตาร์ทนะครับหมุนดูก่อนนะฮะถ้ามันหมุนไม่ตรงยังไง มันจะมีอาการยันๆกันนิดนึง หรือหมุนเครื่องไม่ไปนะครับถ้าสตาร์ทเลยวาล์วอาจ จะคดหรือหักได้ อันนี้ก็หมุนเช็คดูก่อนนะครับ ว่ามัน มีอาการติดขัดไหม ครับ ถ้า มั่นใจแล้วเราก็ลองสตาร์ทดูสักครั้งหนึ่ง เอาเลย โอเค